สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะ เข้าไปฉีดยาให้น้องหมานะคะ ตัวนี้เป็นมะเร็งที่อวัยวะเพศนะคะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปฉีดยาให้น้องกันค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นเข็มที่3แล้วนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ อาการดีขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องไปต่อเนื่องอยู่เนาะค่ะ
อืมนี่อ่ะดำ
หลบร้อน เขาน่าจะจำได้เขาได้ยินเสียงเขาจะวิ่งหนีแล้ว
อืม
เดี๋ยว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 
ตัวเองมาตรงสว่างนี่เหอะ มาตรงสว่างนี่
แต่เดี๋ยวขอหมอตรงสว่างนะคะ
แถวนี้
นี่มา ตาม นี่เลยเรา มาแล้วไป เดิน ตามเดิน
รู้รู้รู้
ดำเกิน ดำเกิน อย่าลีลาเยอะ
อืม
ดำ
แล้วลูกเดินมา แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว บอกปาก
ปัดเดินนิดนึง เนี่ยแหละเดินนะ
อืม
ถึงแล้ว
อืม
ถึงแล้ว
ใส่ปากให้หมอดู จุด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 โอเค เอามาลูกนอนนอนนอน นอนนอน ปึ๊บ นอนลูก
เดี๋ยวนะ
ปึ๊บครับ
ขาก่อน
ปึ๊บ
ดำเดี๋ยวขาหักดำ
โอ เค
โอเค
อืม อืม
คุณหมอคะแล้ว มันยุบบ้างไหมหรือว่า
วันนั้นอายุลงแล้วล่ะ แต่ว่าที่หมอห่วงวันนั้นหมอเปิดมาแล้วหมอเจอจ้ำเลือดวันนี้ไม่มีละ
เพราะมันจะมีข้างในตรงนี้ที่มันดี
ตรงเนี้ยอ่ะตรงเนี้ยยุบแล้วอ่ะ
เขาแสดงว่าเขาตอบสนองดีใช่ไหมคะ
ถ่ายรูป
ใช่ มันเป็นถ่ายให้ แล้วตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่ง
อืม
ตรงนี้ยังเยอะอยู่
อ่า
แต่ตรงเนี้ยยุบแล้ว
อันนี้คิดว่าสักกี่เข็มอะคะ
โอ้อีกตรงอีกเยอะอะหมอว่า
สักสองสามขึ้นใช่ไหม
เพราะอันนี้มันสามครั้งที่สี่ก็น่าจะยังไม่หายอ่ะ
อันนี้
อันนี้ครั้งที่สาม
เออ
ครั้งที่สอง
อันนี้ครั้งที่สามเอง
คือไอ้ตรงปลายอ่ะมันยุบแล้ว
ดำไม่เป็นไรแล้วดำ
อ่าโอเค โอ้โตโตโตดามดามดามใจเย็นใจเย็นด
ดำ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 
กลัวกลัว
ำยังไม่ได้จิ้มยังไม่ได้จิ้ม โอ้โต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 
แหมดำไม่เป็นไรมานี่มาดำ
อืมอืมอืมดำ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 
กลัวกลัวกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ได้เจ็บ
ตอนนี้เปลี่ยนข้างบ้างไง
อืม
ดำ
อืม
ไม่เป็นไรดำมันไม่
อืม เดี๋ยวตอนอึ๊บอึ๊บ จับนิดนึงตอนจิ้มเดี๋ยว
ตอนจิ้มสำคัญนะคะ
อึ๊บ โอเค อืม หนึ่งลูก โอเค
อันนี้โดยรวมถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ก็โอเคอยู่ค่ะแต่ว่าคือเขาเป็นเยอะนะเขาสตาร์ทจากที่ว่าเขาเป็นเยอะอย่างน้อยๆตรงเนี้ยมันยุบที่เห็นชัดๆอะยุบแต่ข้างในก็อย่างว่ามันต้องค่อยๆไล่ไปอ่ะ
อ่า
อืม
คือมันเลือดไม่ออกแล้วด้วยแล้วก็มันดูยุบลงเยอะ
อ๋อคืออันนี้ก็คือดูตอบสนองดี
ใช้เวลาหน่อย
ใช่ค่ะ
ยังถือว่าตอบสนองแล้ว
แต่ว่ายังไม่หายในเร็วๆเนี้ย
แล้วก็เขากินอะไรได้ใช่ไหมครับ
<laughs> คือต้องดูไปแต่ละอาทิตย์อ่ะ
เขา
ซึมไหม
กินได้ค่ะแต่ว่าเขาอะค่อนข้างเลือกกินแต่ก่อนเขาจะไม่เลือกกิน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาค่อนข้างจะเลือกกิน
<laughs> เสร็จแล้วลูก
เพราะว่าอาจจะเข็ดเรื่องป้อนยาด้วยอะไรด้วยแล้วแหละ
ใช่ค่ะยาเนี่ยป้อนยากมากอยู่
<laughs>
ก็ประมาณเดี๋ยวไม่หนูจะได้แปลงเอาเนาะก็คงอีกหลายเข็มอยู่ประมาณ
อีกหลายเข็มค่ะเพราะว่าข้างใน
เดี๋ยว
ยังตุ่มใหญ่อยู่เลย
เดี๋ยวส่งรูปไปให้ครับ
ก็ฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับบ้านแล้ว ก็ วันนี้วันที่3ของการฉีดก็ น้องก็ ตัวเนื้องอกก็ลดลงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หายนะ อีกหลายเข็มค่ะ เพราะว่า เริ่มต้นด้วยที่ว่าน้องเป็นมาเยอะ นั่นแหละนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย